ซีนะ มีรถทองอยู่คันนึงแต่ว่าขาดล้อ อ่าฝ่ายพระฝ่ายพ่อบอกว่าท่านอยากได้อะไร พอหน้าตาเหมือนลูกเนาะคิดถึงลูกอยู่แล้วว่าหน้าตาเหมือนลูกเพชรเลย บอกท่านอยากได้ฉันได้เอาให้ทุกอย่างเลย บอกว่า บอกว่าเรามีรถอยู่คันนึงแต่ว่ามันขาดล้อ อยากได้ล้อทองเนี่ย ล้อทองทั้งสี่ล้อเอาเท่าดวงจันทร์เลยบอกงั้น เอาเท่าดวงจันทร์เลย ก็บอกว่าคุยไปคุยมาบอกว่า บอกว่าท่านเนี่ยท่านปรารถนาสิ่งที่ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้สิ่งที่ไม่มีอ่าสิ่งที่ไม่มี อ่าฝ่ายเทพบุตรก็ย้อนถามว่าท่านก็เหมือนกันนะ ท่านก็ร้องไห้ อ่าถึงสิ่งที่ไม่มีเหมือนกันนะท่านกับเราใครโง่กว่ากัน ของเรานี่มีรถเนี่ยมีรถแต่ขาดล้อเนี่ยของท่านร้องไห้ถึงโลกเนี่ยซึ่งตายจากไปแล้วเนี่ยใครโง่กว่ากัน ปรากฏว่าได้สติไงโยมอันนี้ก็มัทธกุณฑลีก็ เป็นเรื่องราวในพระพุทธศาสนา เป็นนิทานมีเป็นร้อยๆเรื่องโยมถ้าเกิดเล่าคืนก็ไม่จบ <laughs> แต่ว่า เล่าเป็นปกิณกธรรมเพื่อ รอเวลาแล้วอีกสิบนาที เรื่องที่สอง เอาเรื่องที่สามเรื่องอะไรนี่ เรื่อง เมียน้อยเมียหลวงไม่ยอม <laughs> เมียน้อยเมียหลวงโอ้โห อิจฉาริษยากันตบตีกันหน้าโดยยอม อ่าก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าธรรมบทเป็นนิทานในพระพุทธศาสนา อ่าเป็นนิทานในพระพุทธศาสนาเรื่องจองเวรจองกรรมเรื่อง ศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องจิตใจนี่แหละ เรื่องจิตใจ อ่าเท่าที่ นึกออกตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของนางยักษินี นางยักษินี ไม่รู้ว่าเล่าจะได้ อรรถรสหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกสิบนาทีเดี๋ยวจะสวดมนต์แล้วก็สวด เดี๋ยวเตรียมหนังสือไว้โยมเตรียมหนังสือไว้นะ จะได้ไม่ง่วงเดี๋ยวเผื่อตอนหลังจะได้พาเดินหัดเดิน แต่ว่าดูสถานที่แล้วที่แคบ เพราะว่าเก้าอี้เรียงติดกันเกิน โยมเดินไม่ได้แน่นอน เรื่อง น่าจะเรื่องนางยักษินีเนี่ย ปรากฏว่า ก็มีพราหมณ์คนหนึ่งมีพ่อมีแม่มีลูกคนเดียวเนาะ มีลูกคนเดียว ปรากฏว่าพ่อตาย พ่อตายที่นี้ก็ต้องตกหนักลูกชายโยม ทำไร่ไถนา ทำไร่ไถนาคนเดียวอะเหนื่อย แม่ก็บอกว่าเอาลูกเอางี้ไหมลูก เดี๋ยวแม่จะ หาเมียให้สักคนหนึ่งตามภาษา ปัจจุบันนะ เขาเรียกว่านางกุมาริกา เพราะว่าพ่อตายไปแล้วเนี่ย บอกว่าหนูก็อยู่คนเดียวเห็นแล้วสงสารหนูสงสารโลกนี่แหละ ต้องทำไร่ไถนาคนเดียว ไหนจะแม่ดูแลแม่อีกอะไรอีก เดี๋ยวแม่จะหาเมียให้สักคนนะ ลูกก็ปฏิเสธไม่เอาอะ ที่แม่หาให้ไม่เอาหรอก ไปเอาที่หนูเล็งไว้ดีกว่า คนไหนแล้วคนโน้แหละไปเลยเอาแม่ก็เลยไปไง เอาตามเอาตามใจลูก ลูกชอบคนไหนก็คนนั้นแหละ ปรากฏว่า พอเอามาอยู่บ้านเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นลูกสะใภ้เนาะ เป็นลูกสะใภ้อยู่กันอยู่กินกันปรากฏว่า เป็นหมันโยม เป็นหมัน ไม่มีลูก ธรรมดาตระกูลพราหมณ์สมัยก่อนเนี่ยคนที่ไม่มีลูกเนี่ย ตระกูลก็ย่อมขาดศูนย์ไงโยม เขาก็ไม่นิยมกัน นะปรากฏว่า แม่ แม่ผัวก็หาลูกสะใภ้มาให้ลูกชายนั่นแหละ แต่ปรากฏว่าลูกเป็นหมันไม่มีลูก อยู่กันมาปีสองปีไม่มีลูกไง ก็เลยจะไปหาคนใหม่ให้แต่ว่าลูกสะใภ้เนี่ยคิดหัวไหวกว่า เอางี้แล้วกันแล้วฉันไปหาเองดีกว่า ก็เลยไปติดต่อคนที่รู้จักกันเนี่ย บอกว่าจะ